สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทุกคนทำ Crinkle Cookie ค่ะ ก็คือคุกกี้หน้าแตกนั่นเอง วันนี้เราจะทำรสสตรอเบอรี่กันนะคะ หอมสตรอเบอรี่แบบสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเราจะนำสตรอเบอรี่มาเชื่อมและผสมลงไปในคุกกี้ค่ะ และเนื้อสัมผัสของ Crinkle Cookie เขาก็จะมีความกรอบนอกนุ่มใน ข้างในก็จะนุ่มคล้ายๆกับขนมเค้ก อร่อยมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการเชื่อมสตรอเบอรี่ค่ะ จะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เจ็ดสิบห้า กรัม เกลือป่นเล็กน้อย เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ จากนั้นก็เคี่ยวด้วยไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ และหมั่นคนด้วยค่ะ เคี่ยวจนเนื้อสตรอเบอรี่แห้งเป็นแยมแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราไปทำในส่วนของคุกกี้กันนะคะ เริ่มจากเนยสดค่ะ ใช้เนยสดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราจะใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ลงไป หนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็ตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากัน ถ้าเข้ากันแล้วสีเขาจะอ่อนลงค่ะ สังเกตว่าสีอ่อนลงแบบนี้ถือว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สีผสมอาหารสีแดงลงไปค่ะ ใส่ไปครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ใช้ไข่ไก่สองฟอง แต่เราต้องใส่ทีละฟองนะคะ ระหว่างที่เราปั่นเพื่อนๆต้องคอยปาดโถด้วยนะคะ พอเข้ากันแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะร่อนแป้งใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยสี่สิบ กรัม ผงฟู หนึ่งช้อนชานะคะ ร่อนแป้งกับผงฟูลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอคนผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราจะใส่แยมสตรอเบอรี่ที่เราทำไว้นะคะ ใส่ไปสามช้อนโต๊ะค่ะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แยมสตรอเบอรี่ที่เราทำเอง เราจะได้รสสัมผัสของเนื้อสตรอเบอรี่ อร่อยมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักแป้งไว้ในตู้เย็น ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่ในช่องฟิตก็ได้ค่ะ ก็ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีนะคะ จากนั้นเราก็ใช้สกู๊ปตักไอศครีมค่ะ ตักออกมาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ ใช้ขนาดหนึ่งนิ้วนะคะ จากนั้นก็นำไปคลุกน้ำตาลและคลุกไอซิ่งนะคะ การที่เราคลุกน้ำตาลก่อนที่จะคลุกไอซิ่ง ก็เพื่อที่ให้ไอซิ่งติดขนมเราได้ดีค่ะ นี่ค่ะ คลุกไอซิ่งให้ทั่วเลยนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ค่ะ ในการวางคุกกี้อบ เพื่อนๆต้องเว้นระยะห่างประมาณ สอง นิ้วนะคะ และสำหรับสูตรนี้จะทำได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้นค่ะ ต่อไปเราไปอบกันเลยนะคะ ใช้ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ ก่อนอบอย่าลืมวอร์มเตาก่อนด้วยนะคะ ตอนนี้ขนมเราก็สุกแล้วนะคะ Crinkle Cookie คุกกี้สตรอเบอรี่หน้าแตก เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ นี่ค่ะเนื้อเขาก็จะเป็น soft cookie ข้างในก็นุ่มๆ ข้างนอกก็กรอบๆ อร่อยค่ะ เหมาะกับกินกับกาแฟในตอนเช้า หรือเป็นอาหารว่าง และช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว เหมาะกับเป็นของขวัญของฝากได้อีกด้วยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากเลยจริงๆ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ และขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ